ภริตวานาเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตาปริตังพนันต
อืม มาหันหน้ามาทางนี้สิหันหน้ามาเดี๋ยวมันุ
สักเคกาเมจรูเป
หวอมาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
คิริสิขรตเตจันตลิเค วิมา เน ทีเป รัตเถ จคาเม ตรุวนะคหเน เคหวัทุมหิง เขเต ภูมาจายันตุเท วาชละทละวิสเมยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา
โอเคไหม
โล อายัมพทัน ตาธัมมัสสวนกา โล อายัมพทัน ตา ข้าแต่ผู้เจริญขอเชิญท่านแผ่เมตตาตั้งจิตกรุณาสาธยายปริตมนต์ขออัญเชิญเทวดาเสด็จมาทุกแห่งหน เทพอยู่ณเบื้องบนสวงสวรรค์ชั้นนานา กามภพรูปภพอยู่เจนจบทุกทิศา เทพอยู่เหนือภูผาห้องคูหาเหวคีรี สถิตณกลางหาวทุกแดนดาววิมานมี ทวีปน้อยใหญ่มีทุกธานีรัฐสีมาบ้านน้อยและเรือนใหญ่สิ่งอาศัยไพรพฤกษา บ้านเรือนสวนไร่นาเทวดาภาคพื้นดิน ในน้ำแลบนบกขอย่อยกเชิญทั้งสิ้นยักษาและนาคินจงใจจินเชิญคนทันเทพที่อยู่ใกล้ไกลโปรดจงได้พร้อมเพรียงกัน มาร่วมงานสำคัญเพิ่มพูนขวัญวันมงคล สดับธรรมรสพุทธพจน์ทศพล พระทรงสาธยายมนต์โปรดตั้งใจฟังด้วยดีข้าแต่ผู้เจริญเชิญฟังธรรมณบัดนี้ทุกท่านบรรดามีตั้งใจที่ฟังธรรมเถิด อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระอาทิตย์เทวาเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้หกปีเวียนรอบในราศีเมษพฤษภมิถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดใดก็ดีทั้งพระเคราะห์ปีพระเคราะห์เดือนพระเคราะห์วันพระเคราะห์ชั่วโมงพระเคราะห์นาทีเที่ยงคืนราตรีเคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดีพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระจันทร์เทวาเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้สิบห้าปี เวียนรอบในราศีเมษพฤษภมิถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดใดก็ดีทั้งพระเคราะห์ปีพระเคราะห์เดือนพระเคราะห์วันพระเคราะห์ชั่วโมงพระเคราะห์นาทีเที่ยงคืนราตรีเคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดีพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโห ตุสัพพทา อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระอังคารเทวาเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้แปดปี
เอาเฉียงเฉียง
เวียนรอบในราศีเมษพฤษภมิถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดใดก็ดีทั้งพระเคราะห์ปีพระเคราะห์เดือนพระเคราะห์วันพระเคราะห์ชั่วโมงพระเคราะห์นาทีเที่ยงคืนราตรีเคราะห์ร้ายขอให้หายกลายกลับเป็นเคราะห์ดีพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณัง
เรียบร้อย อืม ไปตรงนั้นอีกหน่อยหนึ่งไป
มาย้ำไหนว่า
เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเม
บอกไปฮอดได้หันละ โอ้มาจะเงินไปฮอดอยู่ ผู้ลูกน้อยขึ้นไปฮอดอุ้ม
โห ตุสัพพทา อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพุทธเทวาเสด็จลงมารักษาอา
เนี่ยเอา บรรยายหน่อยนี้มานั่ง
อืม กินข้าวค่ะกินข้าว นะ
อืม
ปลาขาวเขาขาดเนี่ย
เนี่ยนะ อะไรนะ
อร่อย
ปลาเผาช่องเขาขาด
เขาขาดไม่มีช่องหรอก
อ้าว เขาขาดเฉยๆเหรอไม่มีช่องเขาขาดเหรอ
อืมใช่ไม่มีช่อง
อ้าว
กวดมาปะตูนปูรูอยู่
ไม่รู้นะเนาะเอานี่ไงโอ้
ยังเข้าเลยค่ะเข้าเขายัง
ข้าวสวยเป็นจานหรือเป็นถุง
ถ้าเป็นโฟบอกก็เป็นจาน
ที่
เอานิดเดียวนิดเดียวพอไม่ไม่ต้อง
จานอาจารย์พร
ได้ได้ได้สั่งไปอยู่ใช่ไหมครับ
แม่ค่ะตั้งด้วย
จานเดียวพอ
เอาเอาเป็นจานเนื้อหนูเด้อ
เอาจานเดียวพอเอาจานเดียวพอไม่ต้องไม่ต้องหรอกแล้วเขามีข้าวเหนียวอยู่ อู้ ดูสิต้มยำแล้วจะกินหมดเลยเนี่ย
ไม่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 ต้องห่วงถ้ามากับหนูอ่ะ
มัน เนี่ยนี่แหละนี่แหละเออ
นี่แหละคนที่กินเก่ง ดูหุ่นหนูโลด
นะ เชื่ออยู่ เจ้าโอเขาก็กินเก่งโอเขาก็กินเก่งน้องเบียร์นี่ก็กินเก่ง
สดห้อนๆหายห้อนหนาวแล้วนะ
อืมไม่เคยกิน
เค็ม
ปลาเผา
ต้มย
เขาขาดต้มยำรวมมิตร แล้วก็ ยำรวมมิตร
เอาอย่างเอาหัวตอน
ส้มตำ
ำเออเออตอนมันมัน
บรรยากาศ location ดู location รอบข้าง
บรรยากาศริมเขื่อน
ฝนตก มากิน ระหว่างฝนตกบรรยากาศดีดีอากาศเย็นสบาย ต้องขอบคุณน้องๆหลานๆที่พามากินอาหารดีๆที่
ที่เขาขาด
เขาขาดอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี
อุดรธานี
ครับขอบคุณครับ
เอาเบิ่งกล้องนะคะ เบิ่งกล้อง นานไหมเนี่ยเอานานไหม
เอาหมอมายืนเดี๋ยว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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณตา
อันนี้ถ่ายไปไปไปยืนไปยืนอ่าอ่าก็ไม่เป็นไรหรอกถือเอาละได้เลยได้เลยได้เลย สวยงามสวยงาม สวยใสปิ้ง
มีผักบุ้งกลับแล้ว
เมื่อสวยเมื่อสวยในไทยกินลาบเป็ดดิมือแรงมาไทยกินปลาเผาบ่จำน้ำเท่านั้นแหละ ท้องร้องท้องมัน ถ้าว่าผักเป็นแซ่บแซ่บ
ประกันเขา
นะ